ครับวันนี้ผมจะมา สอนเปิดเซิร์ฟ อะไรไม่รู้ เอ็ม ยู อะไรเนี่ย ผมทำงานอยู่ นะครับ ผมสมัครแล้ว โอ้รอก่อน รอ รออ่ะ ไม่รู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเออ เออ แล้วนะ เออ อืมเอา เอาช่างนี้ได้ให้ตรงกลางครับถ้าไม่ตรงมันจะเล่นไม่ได้ อืม จะมีให้ใส่เลยอ่าผมจะเลือกชีวิตรอดก็ได้ อ่ะอ่ะ ไอ้ค้าง ชอบค้างไหมอ่ะโอ้ อ่ะงับ โอ้เราไม่เจอกันนานเลยเนาะ โอ้ช้ากันเร็วเนี่ยเต็มขีดเลย มันขีดเปี้ยอ่ะเจ็ดแล้ว นี่มีคุย นี่อะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย นี่โอ้ค้างแล้ว ค้างอีกแล้ว โอ้ ไม่ยากหรอก โอ้ โอ้คุยกันง่ายโอ้ย เรื่องดีโอ้ช้าแล้วเนี่ยเออแมปก็กดเข้าไปกดเข้าไป เนี่ยมันค้างเลยครับ เนี่ยมันค้างเนี่ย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  บอกกันนะมันค้าง มันกดเข้าไม่ได้ครับ มันยากเลยมันกดเข้าไม่ได้มันค้างจุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นอ่ะ มันชอบค้างอ่ะ เห็นไหมมันชอบค้างโอ้ นั่นไง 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 โอ้ ออกไม่ได้ สลับ สลับนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ลิงก์ใต้นะครับ ให้อะไรก็ได้ครับ ได้หมดเลยบ๊ายบายทุกคนนะครับแล้วติดตามแชร์ subscribe ได้ ทุกครั้งเราของผม ชื่อว่าคณาทิพย์ ชื่ออะไรก็ตามบอกผมมาผมจะแชร์ให้หมดแชร์ให้หมดแค่นี้ครับบ๊ายบาย